สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มรูปเข้าไปยังอัลบั้ม Line ของเรากันนะครับ โดยจะเป็นรูปที่ได้จากแชทกันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของมือถือกันนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Line บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเจอในส่วนของ Line แล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของ Line เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแชท Line นะครับ ที่เราจะต้องการเพิ่มรูปกันนะครับ โดยที่ผมจะใช้เป็นรูปรูปนี้นะครับ ก็ให้ทำการเลือกรูปที่เราต้องการกันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกรูปที่ต้องการกันได้แล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราทำการคลิกไปที่ในส่วนของรูปรูปนั้นนะครับ ค้างไว้นะครับ เมื่อเราคลิกรูปค้างไว้กันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราไปเลือกในส่วนของเอ่อเมนูนะครับ ที่เขียนว่าอัลบั้มนะครับ ใน Pop up นั้นนะครับ เมื่อเราคลิกกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ในส่วนของระบบก็จะให้เราเพิ่มในส่วนของรูปเข้าไปได้นะครับ ว่าเราจะเพิ่มเข้าไปในอัลบั้มกี่รูป แต่ว่าในส่วนคลิปนี้ผมจะยังไม่เพิ่มอัลบั้มกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะมีเมนูทางด้านล่างนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของเอ่อเมนูเพิ่มรูป เพื่อเพิ่มรูปเข้าไปยังอัลบั้มกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมาในขั้นตอนถัดไปนะครับ โดยในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนให้เราทำการเลือกในส่วนของอัลบั้มนะครับ ที่เราจะ เพิ่มรูปเข้าไปกันนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นอัลบั้มอัลบั้มนี้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของอัลบั้มนั้นเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามากันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการเพิ่มรูปนะครับ ในในหน้านี้นะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าเราได้ทำการเพิ่มไปกี่รูปนะครับ เมื่อตรวจความ เรียบร้อยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกไปที่เพิ่มเพื่อเพิ่มรูปทางด้านบนขวามือกันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของเพิ่มรูปกันเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของเอ่อระบบ Line นะครับ ก็จะทำการเพิ่มรูปเข้าไปยังในส่วนของอัลบั้มกันนะครับ ก็ในส่วนนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงกันนะครับ หลังจากที่ใช้เวลากันนิดนึงเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของเอ่อรูปนะครับ ก็จะทำการเพิ่มเข้าไปยังส่วนของอัลบั้มนะครับ ก็จะเห็นตามลูกศรชี้นะครับว่ามีการเพิ่มรูปเข้าไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของหน้าแชทของเรากันนะครับ โดยในหน้าแชทนะครับ ก็จะมี ข้อความแจ้งเตือนนะครับว่าเราได้ทำการเพิ่มรูปเข้าไปในส่วนของอัลบั้มก็จะมีในส่วนของข้อความแจ้งเตือนเข้ามาตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้คลิปนำวิธีการเพิ่มรูปเข้าไปในส่วนของอัลบั้ม Line ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ